พอสร้างแล้วเว้าคล่องอยู่ดอก
โอ้ย เราเหนือของเราบ่ได้เลย
บ่เรา
ครับสวัสดีครับ
ต้องตัดต่ออีก
วันนี้อยู่ช่องบ่าววิทย์ เดชอุดมครับผม วันนี้ ภารกิจตอนเช้ามาสนเขาวัวครับ สนตะพายวัวนะครับ เราก็ต้องมี มีอย่างแหน่การสนเขา
มีเชือก อุปกรณ์
มีอุปกรณ์หนึ่งเชือกนะครับ เชือกของวัว ใช้ของวัวนะครับ
เชือกแบบใหม่
สองก็จะมี เชือกนะครับ
เลือกเอาตัวตัวมันยาว
ความยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณยังเขาเอ่ยนี่
ว่า
เออ แล้วก็มีลูกวินครับ
อุปกรณ์
ก่อน
มันเป็นแนวเขียนตัว แนวเขียนดัง
แล้วก็มี อุปกรณ์คีบ จมูกวัวครับ แล้วก็มี อิหยังก่อนนี่
แนวแทง
เออแนวแทง
จมูกแนวแทงจมูก
<laughs> แนวแทงจมูกวัว
แทงดัง
อ่ะ
ทีเรื่องแม่งหก แนวแทงจะหายแน่
ไปของวัว ของวัวเลย
ทีเนี้ย เดี๋ยว
บรรยากาศในทุ่งนาครับพี่น้อง
เก็บอุปกรณ์ก่อนมัน มันเสียนั่น
ยามเช้า
ง่วงมันสิตื่นโอ้มันผูกไว้แล้ว
สนเขาวัว
เอาก่อนครับ เอาเข้าก่อนเนาะ
เอาลูกมันก่อน
ผูกก่อน
เอ้ย
มันก็เฮ็ด
ไปของ
ทำความงามให้
เฮ็ดเฮ็ด
ลูกมันดีบ่ครับ ห้าสิบบาท
ฉีกได้ครับ
ลูกมันสีอยู่
ครับหายากบ่
เอาน้ำ
ไม่อยากเอาบำรุงน้ำก็ได้
ใส่ตัวใดเอาตัวนั้นบ่ยัง
สอง เอา
เอาเลขอะไรครับ
สองอันร้อย
สองเลยครับครับ เอ๊ะดอกยางเงินบ่พอ
สองบอก
พ่อพ่อรู้คนบ่ บ่จับที่สมบูรณ์
ของง่ายบ่ล่ะ
ไม่
ปึ๊ดปึ๊ด
ใส่ตัวใดคือใส่สีบ่ใส่เจ้าปูนนี่บ่
แน่แน่ มันก็มีเชือกอยู่นี่โอ้นี่นี่เอาให้นี่ก็ได้
เอามาเอามานี่
ซอฟปูนนี่ละ เอาดึงดึงดึงอยู่ด้วย
ว่าจะบาทสร้างเอามานี่เอามานี่เอาไม่ข่อยเอาไม่ข่อย
ต้องขา
เอาไม่ข่อยเจ้าบ่ตรงนั้นนี่ ไปไล่ก้นมันไปไล่ก้น
สนเขาวัวครับ <coughs> พี่น้อง
ว่าจะบาทสร้าง
อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ
เสียมันไง
มันใหญ่ ไหนจะมานั่น
เออ
มันธรรมดาเยอะ
อ่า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 
เสามันบ่เสา
วัด อักวางได้บ่ใหญ่เลย
เพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันบ่เคยวัดเบิ่งจักเทื่อเด้
เอาเสาอันเอาเสือกมันมันฝุ่น เสือกอันนั้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลูกเอาเอาเอาสิความงามให้ลูก
เสือกเข้ามัน
เออ แต่งงามแต่งงามแต่งสวย
อืม
คุณหมอเพิ่นเอาเสริมสวยให้
มันบ่แม่น เอาเป็นแม่พันธุ์เด้อนี่เด้อใหญ่ดีว่ะ
มันสีมันติดนะครับบ่ให้
สีบ่เป็นหยังบัดนี้เอาเอาแดงมาใส่บัด
นี่มันสีแดงอยู่คุณหมอนี่
แดง บ่อยู่ก็ค่อยแม่ขาวตัว
โอ้ ก็สิยืนไว้อยู่นั่นน่ะมันมันกล้ามที่จังมัน
แม่ แม่ขาวยืน แม่มันหนังหนาดี นี่งัวพันธุ์ไทยใหญ่ฮ้อ ข้อยมักอยู่พันธุ์แบบนี้
โอ้ยบอกปีใหม่เนาะ อย่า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 
ต่ำต่ำ
เดี๋ยวก็แดงดอก ให้หาเสือกกันน่ะเดี๋ยวมีบ่เสือกวาวเสือกหยังเอามารัดเข้ารัดข้างมัน แบบโกโก้แบบโกโก้ให้เสือกวาวหรือเสือกหยังก็ได้นี่น้องนะ
บ่เอาแนวเลย เสื้อไก่ร่อนบ่
เออเสือกให้รอด เออนั่นๆๆๆเออ เขียวน้ำเจ้าน่ะเออ ตัดมาจัก บ่ศอกยาวบ่ศอก ระวังส่วนข้างมัน มันหัวมีเขาน่ะมันจะหลุด
โอ้
เดี๋ยวสองสามมื้อโอ๊ยจะเอา มาเอาเข้าเขาอันนี้ให้แน่สิว่าเด้
<laughs> นี่มันบ่ฮู้เลย
มีวิธีอะมันบ่มีเขาน่ะ
อืม
มันงัวใหญ่มันแม่นอยู่ บ่วินจังแล่นแล่นมาโฮมกัน
โอ้
คันบ่เฮ็ดแบบนั้นบ่วินแล่นโฮมกันอันหนึ่งบัดนี้
รุดบัดนี้
ไปข้างเดียวก็ปีนเลยนะ
ดึงลงดึงลงเชือก
บ่บ่บ่คืองัวมีเขาซั่นเนาะแม่งว่าจะได้งัวมีเขาอยู่บ่เป็นติซั่น
บ่บ่ บ่เป็น มันจะหลุดตัว
ต้องรุ่นรุดไป
นี่มันจังนั้นก็โป่งดอกแต่ว่ามันต้องหัวน้อยจังซี้
ครับ
มันอยากหลุด
โป่งสิวะแมวได้เขา
อันไปให้แพทย์เพิ่นเอาผูกให้เพิ่นเฮ็ดอยู่
เรียบร้อยครับ สวยงามปะ
งามงามงาม
บ่บ่มีเลือดดอกมันถือมองมันเด้
จังว่า เห็นเอานี่สนล่ะ
เอา เอาทบให้เพิ่นโลด
ก็บ่
สองเส้นไปเลยหยุดหยุดหยุด
เอาอยู่ยอยอย อ่า
เอากลางมาก่อนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ทบสอง
อ่า
หยุดหยุ ด อือหยุดหยุดลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เอาลูกยอยอย
แล้วแล้วแล้ว
ความงามเนาะ
แล้วแล้วแล้วเนี่ยมันสิแล้วมันหลุด
เออ
เด้อ
ไปกินยาแซ่บยาแซ่บมื้อแรกนี่พอเจอยา
อ่าโอเค
แซ่บ
ส่ำนั้นล่ะมันจะบ่เก่งแรง มันบ่ส่วนทางจังซี้บ่ได้บ่วินแล่นโฮมกันบัดนี้มันก็จากหัวจาก หูไปเลย
ยาอันกระตุ้นสมจักหน่อยแซ่บ
ตัวใดครับ
ตัวแม่มันนี่ล่ะถ้าแม่นว่า
เดี๋ยวจะคุยจะคุยกันหลังไมค์
โอ้
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้ครับครับ โอ้โอ้โอ้
อืม
ไม่ไม่
ทำคือ
อ๋อว่าได้เดี๋ยว
โอ้ครับผมครับผม
ว่ามีแนวตัดบ่
เก็บ
เอ้ยไฟแช็ก
นั่นเด้ ตั้งแต่อยู่กองนั่นน่ะอยู่
โอ้เดี๋ยว
นั่นแหละอยู่กล้องนั่นอยู่กล้องในฟ้านั่นฟ้าทั้งลุม
สนเรียบร้อยครับผม
เขาให้สน หกเจ็ดเดือน
เออ ดีแล้วเจ็ดก็ได้
เฮ้ย
เออ
เออ
เดือนตัวนี้
เจ็ดแปด
เอาเรียบละแล้ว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 
มันทันไฟไงเนาะเดี๋ยวมาจูดอันนั้นก่อน มาจูดส่วนได้เอาก่อน
มันฉีดยาอยู่ ตามอยากนู่น
ท่านไฟไงเนาะไง ไงท่าน
เกลือมันนิ่งเกลือมันแข็งแดงแห้งตรงนี้มันผมขายไปสองหมื่นแปด
นั่นที่เหรอ
จำนี่นะผมขายไปปีกายก่อน
อืม เดี๋ยวว่าท่านกำลังขายอยู่ท่านได้ลูกเก่าบ่หลอดลงทุก
แม่มันไม่สอง
นั่นที่
ผมมาโอ้ยเอาไว้เพราะถ้าสุดมันได้หรอวะ
ท่านท่านเขาบ่ หอนบ่ยัง
ว่าคันเศร้าตีเศร้าหาผมว่าตี
ใส่แล้วก็ไฟ
หันกล่องนี้
บ่อยอยู่
เอาก็ไฟมาอันนี้นะ
หมอคน
จุดสนได้เอานะ ต้องข่อยบ่หันมันบ่ย่านไฟอยู่ข่อยขายไม่รู้ คิดกลัวเท่านี้บ่ถึงหมื่นครับ
ว่านี่ ผมมันร้องเลยแล้วนี่ผมเสียบมันอยู่เนี่ยมันร้องเลยยอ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 
มีบ่มันน้อย
อ่า
รอดออกไปเลยเด้อ
ก็เถิกบ่
เออมีกายคือกัน
อ่า
ขายเสบุญนทรีย์ให้หมด
บ่
หมดลูกมัน
เท่าไหร่ปีนี้
เฮ้ยมันยังน้อยๆอยู่ได้จักเดือน
แปดอยู่บ่
เฮ้ยเกิดบังใดหั่นเกิดตุลา
หาอยู่ได้นี่หาใส่บุญบาทด้วยกัน
เดี๋ยวโอ้ เอ็นออกมาเลยบัดนี้เอาไว้ไว้ไว้
แล้วเราไฟแสกผม
เอาก็ไฟแช็กอยู่ฟ้านั่นดิให้เลยดิ
หมอไปได้
ไว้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  ฉีดยาล่ะจุดจุดส่วนได้นี่ ปลดออกเลยบัดนี้ปลดได้นี่ปลดเข้านี่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกดอกให้มันดีดออกเองมัน เอาปลดข้อ มันสิดีดออกเองดอก
เอาผมมันน้ำเด้อคุณหมอได้เกี่ยวน้ำเด้อ
ไม่เอา
ยกออกมาไหนเลย
ออก
บ่
เจ้ามันตายเลย
ออกไปมันเต็งมันเต็งไว้ดึงออกมานี่
บ่บ่ตายเด้ มันเดือดเลย
ออกเองมัน
เอาเอาเอา
เอาไหม
เอาปลดออกเองเลย
อืม มีพยานเลยแม่ ใบไผ่หกนี่
สนตายเรียบร้อยครับ
งาม
สวยงามสวยงาม
แม่นี่ขายบ่ครับ
ท่อนขา
โอ้ยมันมันจะเป็นแม่พันธุ์ครับมันคือจังน้ำมันไหลแน่อยู่
โอ้งัวลูกพ่อได้ครับ
มัน
งามอยู่เนาะ
ทั่วไป
งามอยู่เนาะ
งามงามงาม
นี่ครับสนเข้าเรียบร้อยครับย่างไปละ
เดี๋ยวจังใจเย็นเจ้าจังปลดออกเสือก
สนพายเรียบร้อยเป็นสาวเลยบัดนี้ งัวจักเดือนครับ
เจ็ดเดือนครับ
โอ้โหเจ็ดเดือนคือตัวใหญ่แท้
เมื่อเจ็ดเดือน
นี่แม่ของเขาครับ
รถเจ้าคือเป็นจังซี่
ผมเฮ็ดใส่รองรับแกยางครับ
นี่
แม่นโอ้โอ้เฮ็ดเป็นแท่นล้อแม็ก
นี่ครับสนตะพายเรียบร้อย
โอ้ข้างนั้นข้างนี้เนาะเขาว่าเอ้าคือปีนจังซี่
เพราะว่ามัน มันสิแข็งนะรับน้ำหนัก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ